ต่อ
ถ้าป่าไล่ได้ติดทีไรนะดูดิไส้หลุดทุกทีเลยอ่ะ
โอ้ ต่อครับเมื่อกี้
พิการเลย
ได้ ไหนดูซิโอ้โหดูโอ้โห
สบายไปไหมมี
ดู โอ้โห โอ้โห อือหือ เป็นสนุกเลย
นอนเลยเหรอ
อือหือ สบายเกินไปไหมคะเนี่ย
ป้าคะไปเอาน้ำให้หนูหน่อย
อืม
รอสนุกสักแป๊บนึงก็จะไปแล้วมั้ง
คุณแม่ขึ้นยัง
เป็นครอบครัวค่ะว่าวพิการ
เดี๋ยว ไม่ ว้าว
ว้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพันกันลูก
ระวังเกี่ยวกัน
น้องต้องดึงไปทางนู้นหน่อยไหมอ่ะ
แม่ปล่อยปล่อยปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยแม่ก็อยากขยับมาสิแม่ปล่อยเลย แม่ปล่อยเลย
น่าจะหลุด
แม่ปล่อยได้
ขึ้นยังคะคุณแม่ขึ้นยัง
เหมือนฟูหมดแล้วเนี่ยป๋า ขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าลมยังไม่มาเท่าไหร่ค่ะแล้วพูดสิ โอ้ฟูอยู่ตรงนี้ มาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว้าว
อ๋อพี่เล็ก
ว้าว
พี่นกด้วยนะเธอ
สบายสุดๆหนึ่งคน
พี่อ้อมเหรอ
พี่อ้อมเหรอมั้ง ว้าว
มาเดี๋ยวจะกลับแล้วนะ มาแม่ก็ปล่อยก็หลบสิลูกเห็นไหม
อืม แล้วตกแล้ว
ต้นไม้แล้วไปต่อไปต่อ
อือขึ้นแล้วขึ้นแล้ว คุณแม่ขุด ตกไปรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใส่รอบนะแต่ว่าเหลือเยอะมาก นี่ป้าไม่เอา
ว้าวตกพัง
พังค่ะนี่ไส้หลุดออกมาแล้ว
ดูว่าของเด็ก
อ๋อก้าน
ดูนู่นดูเด็กๆ โอ้โห
จริงๆรอบหน้า
สบายไปไหมเนี่ย
กว่านี้นะ อันเนี้ยเล็กไป
สบายไปนะเธอ ฮะ สบายไปไหมเนี่ย สบายไปไหมเนี่ย
จัดห้องบนหัวนะสิ
สบายไปนะสบายไปนะ
แม่มันหัวเรารับซ้ายรับซ้าย แม่ไป
คุณแม่บอกหน่อยว่าเรามีคลิปเมื่อวานเรามีมาถ่ายคลิปไปแล้วเนาะเล่นว่าว เมื่อวานเรามาถ่ายคลิปกันไปแล้ว ตัดไปแล้วเดี๋ยวน่ากำลังน่าจะลงตอน5 โมงลงไปแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ ผมปลิวมาก
แล้วก็เลยมาลองไลฟ์ดู ไม่รู้ชัดหรือเปล่าสัญญาณมีหรือเปล่าไม่รู้
แบบว่า
ลองดูสนุกสนุก
หน้าเย็นมากเลยโอเคไปพอแล้วล่ะ
ดูเด็กดูเด็ก ดูเด็ก
ไปแล้วค่ะ
ดูเด็กเล่น
เริ่มมืดแล้วตอนนี้
โอ้โหดู เด็กเล่นชิลมาก
5:45แล้ว5 โมงเย็นแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆเนาะ ฝากคลิปหน่อยนะเมื่อวานเรามาเล่นว่าวไปแล้วป๋าตัดลงมาแล้วล่ะ ลงไปตอน5 โมงลองดูอะเนาะ
พอแล้วลูกป่ะ
โอเคบาย บ๊ายบายกันแล้วเด็ก
โอ้ยเรามาแล้วอาจจะปิดวิวได้นะ
ๆเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วเนาะ
อุ้ยมีเอาขายกขึ้นมา
เด็กวิ่งไปแล้ว
บาย
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
นี่ด้าหัวมันทิ่มอ่ะ